นี่ผมจริงยายพอลานี่ผมว่าใส่วิกนี่โอ้ยมัดผม <laughs> เป็นคนผมบาง ยายพอลาเป็นคนผมบางบางเทื่อเวลาจะออกคลิปยายพอลาก็จะใส่วิกสี มันจะมีสีผับบอลประกายต้องมีสีเหลือง มีสีเทาโอ้ยมีหลายสีแห้งโอเคค่ะยายพอลา ออกคลิปเลยเด้อโอ้ยมื้อนี้ยายพอลามารีวิวการใส่วิกเด้อยายพอลาเป็นคนที่ผมบาง ผมหน่อยมื้อนี้ยายพอลาก็เลยมารีวิวการใส่วิกมารีวิวการใส่วิกอันนี้วิกมันเป็นวิกที่มันนั่นค่ะมันจะเป็น เนี่ยผมยายพอลาจะเป็นแบบนี้เด้อวิกตัวนี้มันจะเป็นลักษณะของอุ้ยสวยวิกสำหรับ สาวหญิงสาวแสนสวยแต่ว่ายายพอลาผมบางผมหน่อยก็เลยเอาวิก มาใส่เวลายายพอลาเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยัง ยายพอลาก็จะมีหลากหลายสไตล์เฮ็ดให้ เอฟ ซี บ่เบื่อนี่ละยายพอลาก็จะใส่วิกออกมาสไตล์สิละบางเทื่อมันจะเฮ็ดให้หน้าเฮาเอาเปลี่ยนไปการมีวิกได้หลายวิกนี่ยายพอลาก็รู้สึกว่า <laughs> ตัวนี้มันเป็นวิกสีบรอนซ์ประกายทองเด้อยายเป็นสีคล้ายๆผมของยายพอลานี่ล่ะการที่เฮามีวิกนี่บางเทื่อมันก็จะเป็นบุคลิกหนึ่งของเฮายายพอลาช่วงนี้มันหนาหนาวยายพอลาใส่วิกมันก็เลยบ่รู้สึกรำคาญถ้าหน้าร้อนเนี่ยใส่วิกปุ๊บมันต้องใส่ในห้องแอร์ถ้าใส่บ่อยู่ในห้องแอร์มันจะอึดอัดแต่วิกนี่เฮาต้องสระสระอยู่บ่อยๆฟ้าสระแล้วเฮาก็ใส่หวีหวีหวีสำหรับหวีวิกนั่นให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยวิกยายพอลานี่บ่เหม็นเด้มันหอมเพราะว่ายายพอลาจะสระคือยาสระผมเฮานี่ล่ะอุ้ยเห็นบ่เนี่ยมันเฮ็ดให้หน้าเฮาเปลี่ยนยายพอลาหันหน้า อ่าหันกล้องไปทางถนนเอาหันหน้ามาทางไม้เด้อบัดนี้ นี่อัน นี่ไอ เดี๋ยวเดี๋ยวยายพอลาจะหันไม้ <laughs> ยายพอลาจะหันไม้เอาโลกลุ่งล่างอ่านี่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 เอายายพอลาจะหันหน้าเข้ามาทางนี้เด้อแสงดีตัวนี้แสงแสงจะดี มันจะเฮ็ดให้ผมเนี่ย ผมเฮาดูดก ผมเฮาดู หนาและเฮ็ดให้คนเบิ่งบางเทื่อเขาก็บ่เบื่อ อ่าหรืออาจจะมีบ่เบื่อแล้วก็จะมีความตลกเนี่ยว่าโอ้ยยายพอลามื้อนี้ใส่วิกเด้อมันจะมีหลายวิกวิกยายพอลาจะมีอยู่หกเจ็ดอันเฮาบ่ต้องไปซื้อวิกราคาแพงๆเฮาซื้อวิกอัน แต่ก่อนยายพอลาบ่ฮู้ยายพอลาซื้อวิกอันละ พันห้าร้อย อันละ สองพัน ก็ว่าถ้าแชกกลางนี่มันจะแพงหน่อยอันละ สองพัน อ่าถ้าเป็นผมจริงนี่ก็จะแพงบัดนี้ยายพอลาไปซื้อวิกมือสองแล้วเอามาซักเอามา สีสเปรย์หอมๆสีน้ำหอมดีๆมันก็เป็นวิกที่น่าใส่ได้มันก็เฮ็ดให้เฮา มีหลากหลาย บุคลิกแล้วก็เวลาเฮาอยากเฮ็ดตลกเฮาก็ใส่วิกตลกได้นะคะมื้อนี้ยายพอลาก็มาเว้าให้ฟังว่ายายพอลาเนี่ยบ่ได้มีผมสวยคือจังซี่เด้อ <laughs> ยายพอลาใส่วิกมื้อนี้อ่ายายพอลาก็ลงคลิปไปอ่า หลายคลิปแล้วล่ะช่วงนี้แต่ว่าคนเบิ่งก็ยังน้อยเพราะว่ายายพอลาทิ้งกัน เฮ็ด วิดีโอคลิปมานานสามปีแต่ว่ารู้สึกว่าเจ้าของเกษียณแล้วก็เลยอยากจะ มีส่วนร่วมในการเฮ็ด YouTube อยากจะหูจักกับหมู่ในวงการเอ่อโอโซเชียลก็เลยลง YouTube เจ้าของไปโอ้ยยายพลาสวยบ่มื้อนี้บ่สวยกับ ทนเบิ่งเอาเด้อค่ะ <laughs> โอ้ยเนาะผู้เฒ่าจังซี่ล่ะค่ะเกษียณแล้วก็ต้องหากิจกรรมเฮ็ดมันจังบ่น่าเบื่อเอาโอเคมื้อนี้ยายพลาก็มารีวิวการใส่วิกให้เบิ่งนี่ล่ะนี่วิกวิกวิกตัวนี้มันจะเป็นวิก วิกมีถักผมเปียเอายายพลาออกให้เบิ่งนี่นี่ผมจิเปียบ่หัวผมจริงกับวิกอันใดสวยกว่ากันโอเคมื้อนี้พอแค่นี้ก่อนเด้อค่ะทุกคนไปก่อนนะคะ